สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เป็นวันที่สองนะคะ พายุหิมะจ้า เมื่อวานนี้หยุดไปแล้ว โอ้ยจังหวะดีมากเลยเนี่ย รถกวาดหิมะผ่านมาพอดีนะคะ โป๊ตตั้งกล้องรอว่าเขาจะกลับมาอีกด้านไหม เขาไม่กลับมาค่ะ <laughs> เขาไปที่ถนนซอยอื่นนะคะ คุณพอจะเห็นเม็ดหิมะที่ร่วงหล่นลงมาไหมคะ โป๊ตไม่ได้เปิดหน้าต่างออกไป เพราะว่า <laughs> เปิดแล้ว ลมเย็นเข้ามาปะทะ หนาวมากเลยอ่ะ จะแข็งเหมือนในช่องแข็งเลย ก็ตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ปิดหน้าต่างนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นหิมะหล่นลงมาเป็นชิ้นๆ เห็นบางๆเนาะ ไม่ได้เห็นชัดมากนะคะ ไม่ได้ออกไปกวาดถนนกันวันนี้นะคะ กวาดถนนวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นเป็นวันหยุดมิสเตอร์อยู่บ้านให้มิสเตอร์ไปกวาดนะคะ หิมะตกมาแป๊บๆที่รถกวาดเอาไว้เนี่ย ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะเหมือนเดิมนะคะ สองสามวันผ่านไป น้ำแข็งก็ไม่ละลายนะคะ หิมะที่ตกวันนี้เนี่ยเป็นปุยนะคะ เพราะไม่มีฝนเป็นหิมะล้วนๆ เมื่อวานนี้เนี่ยตกลงมาเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ โปตั้งใจเอาโดรนออกไปบินหลังหิมะตก ไม่ได้บินเลยค่ะ เพราะไม่ไหวจริงๆ หนาวนะคะ ออกไปยืนนานๆ ไม่น่าจะรอด แล้วโดรนป้าโอ๊ตเนี่ยโปก็ไม่มั่นใจด้วยว่าจะแข็งเลยหรือเปล่า สรุปคือความตั้งใจจะให้ดูภาพจากโดรนไม่สำเร็จนะคะ เห็นภาพจากหน้าต่างบ้าง โบ๊ทออกไปเดินข้างนอกแป๊บหนึ่งบ้างนะคะ เล็กน้อย นิดหน่อย พอเป็นกระใส <laughs> ส่งความหนาวมาให้ทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ อากาศร้อนนะคะ คุณก็จินตนาการมโนกันไปนะคะว่าหนาวนะคะ อุณหภูมิเท่าไหร่เหรอ โบ๊ทไม่ได้เช็คว่าเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆฟาเรนไฮต์นะคะ ก็ติดลบหลายอยู่นะ ติดลบน่าจะถึงลบสิบหรือเปล่านะ เซลเซียส ไปเทียบกันดูนะคะ หิมะตกหนาเม็ดมากๆ เม็ดใหญ่ๆ เป็นเหมือนเศษฝุ่น เศษกระดาษ ไม่เคยเห็นหิมะที่เป็นเกล็ดสวยๆของจริงสักทีหนึ่ง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เห็นใน Facebook มีคนหนึ่งเขาโพสต์เป็นเกล็ดสวยๆเหมือนพลาสติกที่มีขายเลย ไม่คิดว่าของจริงจะมีด้วย เพราะไม่เคยเห็น วันนี้มิสเตอร์ไม่ไปทำงานนะคะ เพราะว่าหิมะตกหนัก พวกก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาลาหยุดหรือบริษัทให้หยุด <laughs> มิสเตอร์ออกไปซื้อของ หิมะตกเนี่ยก็สวยนะคะ พื้นที่มองตรงไหนก็สีขาวนะคะ ใครชอบออกไปเล่นก็สนุกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะขับรถออกไปเนี่ย เราก็ต้องเผื่อเวลานะ ในการปัดหิมะออกจากรถเรานะคะ ปัดไม่ได้ง่ายนะ เพราะหิมะเนี่ยมีความหนักนะคุณ ถ้าหิมะเป็นน้ำแข็งด้วยนี่ยิ่งยากใหญ่เลยอะ่ะ ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ สตาร์ทรถให้หิมะละลาย เมื่อรถร้อนเครื่องยนต์ร้อน แล้วเราก็เปิดฮีเตอร์ แล้วก็จะมีตรงที่ให้ลมร้อนเนี่ยเป่าที่กระจกนะคะ ก็จะละลาย ข้างนอกนะคะโบทไม่เคยทำวิดีโอให้ดูนะ เท่าที่จำได้ ถนนที่มีรถมากวาดหิมะไว้ด้านข้างเนี่ยนะ หิมะดำปีเลยจ้า เพราะว่า มีทั้งฝุ่น มีทั้งสิ่งสกปรกนะ กว่าที่หิมะจะละลายหมดเนี่ย ก็กลายเป็นกองน้ำแข็งสีดำๆอ่ะ ไม่สวยแล้วนะคะ บริเวณที่เป็นลานขาวๆเนี่ย ไม่มีคนเข้าไปอ่ะ ก็ดูสวยแหละ ถ้าเป็นบริเวณในเมืองนะคะ แล้วมีหิมะที่กวาดไว้กองโตๆเท่าภูเขาโป๊เคยเห็นที่นอร์ทดาโกตานะคะ หลายวันผ่านไปยังละลายไม่หมดนี่ เป็นกองภูเขาจริงๆ สีน้ำตาลดำๆเลยละคุณ มีทั้งความสวยและความไม่สวยหลงเหลือไว้หลังหิมะตกจ้า
หนาเลยนี่หนาเลย ยังตกอยู่เรื่อยๆยังไม่หยุดไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่ โอ้ หน้าบ้านนะจ๊ะ อ่า โอ้ยมิสเตอร์ you didn't shovel hole. You see what I did? เนี่ย <laughs> มิสเตอร์ตักหิมะแค่เนี้ย <laughs> ไม่เอี่ยมเลยอ่ะเห็นไหมไม่เหมือนโอ๊ตทำเลย <laughs> มิสเตอร์ โอ้ย ลมหนาวพัด Have fun ให้มิสเตอร์ออกไปซื้อของ ต้องถ้าไม่โรยเกลือมันจะแข็งเป็นน้ำแข็งเลยนะเนี่ย แข็งเป๊กเลย ต้องขูดก่อนนะจ๊ะ หิมะเป็นปุยเลยนี่ โอ้ ไปดูจดหมายกัน แต่ผมไม่ได้ใส่บูทออกมาแล้วเนี่ย หนาวเย็น โอ้ย โอ้ยไปแล้วไปแล้ว หนาวมากเลย เข้าไปอาบน้ำอุ่นๆ แล้วค่อยออกมาใหม่ดีฝ่า